อ้าวท่านผู้ชมทางบ้าน จาก เฟซบุ๊ค หมอเขียวแฟนคลับ คุณสุคนศิลปะบวรเลิศ กราบสาธุค่ะจะซัมแฮกหรือ something เอ่อ something ลองแล้ว something หรือทุกๆสิ่งของสรรพสิ่งสรรพสิ่งใดๆบนโลกก็หาสุขจริงตลอดได้นานไม่ได้เลยค่ะได้แค่ชื่นชมธาตุดินน้ำลมไฟพลังงานและพฤติกรรมของสัตว์ที่เปลี่ยนแปลงแปรผันแปรอยู่ทุกขณะ ทำให้เราหลงเพลิดเพลินไปโดยไม่ได้อะไรเลยเจ้าค่ะสาธุค่ะ นี่แหละเป็นเหตุให้ทำไมคนถึง ถึงยังอยากไปเที่ยวไปเสพอีก ไปเสพอีกมิรู้จักพอมิรู้จักเบื่อ ก็เพราะมันดับไปหมดไปเก็บไม่ได้เลยใช่ใช่จริง มันเก็บไม่ได้เลยมันต้องเลยต้องไปเสพอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจึงต้องสร้างใหม่ ที่ทำให้เราภูมิใจ ที่ได้ทำและได้ทำค่ะ ขอเป็นส่วนฝุ่นปลายเล็บทุกน้อยจนไม่ทุกเลย และจะสงบอยู่ในแดนธรรมแดนศิวิไลค่ะอ่าดีนะ แดนศิวิไลเนี่ยเดี๋ยวพอจบรายการก็เปิดหน่อยนะจบจบรายการก็เปิดปิดท้ายเลยนะจบแบบจบแบบเปิดรายการไปแล้วก็ไปกราบพระทางนั้นก็นะเปิดแดนศิวิไลหรือกราบพระเสร็จก็ เปิด เพลงนั้นไปสักขั้นหน่อยก็ได้นะเพลงที่เปิดแล้วเสียงมันซ้อนเสียงมันซ้อน นะ เราเตรียมเปิดไหนก็แล้วกันพอจบรายการแล้วก็เปิดเพลงนั้นไปเลยก็ได้นะหรือตอนไปกราบพระก็เปิดเปิดได้ตอนกราบพระเสร็จก็เปิดเลยก็ได้ อาอาอำนวยหอมบุญเห็นด้วยกับอาจารย์หมอเขียวในการวิจัยเรื่องของตนเองในปอเอกผมก็ทำเรื่อง ตนเองทำเป็นการเล่าเรื่องในความสำเร็จสิ่งที่ตนเองทำการจัดการทรัพยากรเพื่อกสิกรรมที่ยั่งยืนด้วยศาสตร์พระราชาบนที่ลาดเชิงเขาบ้านป่าไผ่นะอาจารย์อำนวยในกำลังทำปริญญาเอกอยู่นะ ประธานหลักสูตรและรองอธิการบดีซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการพิจารณาหัวข้อเห็นด้วยและเชียร์ให้ทำแต่ท่านอาจารย์ท่านอื่นๆบางท่านยังติดเรื่อง ไบแอสไม่ค่อยเปิดใจเท่าใด แต่ก็คงยืนหยัดทำอาจมีการปรับบ้างเพื่อลดปัญหาลดปัญหาด้านนี้กำลังหาตัวอย่างยืนยันว่ามีผู้ทำอยู่ครับ แต่แต่ก็มีอาจารย์จากม.นเรศวรท่านบรรยายอยู่ครับบอกว่าวิจัยแนวนี้กำลังเป็นที่นิยมเพียงแต่ในไทยยังหาตัวอย่าง ที่เป็นการเล่าเรื่องของตนเองแทบจะไม่มีอ่าดีช่วยกันทำเลยแล้วมันจะมีตัวอย่างว่านี่สถาบันวิชารามเขาทำเขาทำมุตีพิมพ์วารสารอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้นะที่มหิดลก็มีที่ว่านี่แหละที่มหิดลก็มีที่ไหนก็มีนี่เอาที่ไหนก็ทำเป็นตัวอย่างกันขึ้นไปที่ฮาร์วาร์ดเขาก็ทำอ้างที่ฮาร์วาร์ดเขาก็ทำกันฮาร์วาร์ดเนี่ยโอ้โหทำกันเลยดีดีเอาเลยเอาเลยนะนี่ก็ทำเข้าไปมันจะออกมาอย่างดีเลยอาจารย์ว่าโดยเฉพาะของวิชารามเราปัญญาตรีโทเอกนี่เราจะทำเป็นเอกขึ้นไปเลยอันนี้ทำเป็นเนื้อเป็นแก่นของเราขึ้นไปเลยนะแล้วก็ไปเรียนกับมหาลัยต่างๆก็ทำไม่มีปัญหานั่นแหละทำอันนี้เข้าไปมันจะดี นะอาจารย์ว่ามันจะดีเลย นะเราทำเลยเป็นตัวอย่างเราหน่วยบุกเบิกลุยมันเข้าไปลุยมันเข้าไปนะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นลุยเข้าไป ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นอันนี้มันจะเป็นของที่มีค่าเลยแหละ นะคุณกีรณาสุขสุธนกุล กราบคารวะอาจารย์ค่ะจริงๆค่ะแม้แต่เส้นผมบนหัวเรายังตัดตามใจเราไม่ได้เลยค่ะทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นไปตามวิบากรับแล้วหมดไปค่ะจริงนะคุณพงษ์บุภาหนูรักกราบคารวะอาจารย์ค่ะทุกวันนี้ที่ยังทุกข์อยู่เพราะเข้าใจอริยสัจสี่ยังไม่ชัด เพราะมัวแต่ไปแก้ปัญหาที่ร่างกายและเหตุการณ์ไม่ยอมทำใจให้ไร้ทุกข์ตามที่อาจารย์สอน จึงยังเหลือทุกข์อยู่กราบสาธุค่ะอ่าใช่อากาศไปภาคเพียรแต่ละท่านก็กำจัดทุกข์ออกไป คุณนาลีกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะรับชมทุกวันจากสปปลาวค่ะโอ้นาลีอยู่นู่นนะสปปลาวนู่นนะ หนูยังไม่เคยได้ไปเข้าค่ายแต่หนูได้เข้าค่ายออนไลน์เออดีตั้งแต่เปิดค่ายแรกจนถึงปัจจุบันค่ะหนูขอเป็นลูกพวทด้วยคนจะเป็นนาดีของพวทสาธุค่ะอ่าดีนะจากนาลีลอลิงนะสระอีเขาบอกเขาจะขอเป็นนาดีต่อเด็กชื่อดีนะเอาเลยเอาชื่อนี้เป็นชื่อทางธรรมเลยนาชื่อนาดีไปเลยนะอ่านาบุญนี่มีละชื่อนาบุญมีชื่อนาดีนาศีลนะมีชื่อเอานาดีเลยอันนี้ชื่อนาดีไปเลยจงเป็นนาที่ดีของพวทอ่าตกลงนา ถ้าเอาให้ดีเลยนะ ในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าบวชกับบวชไม่ยากแล้วเนี่ยจงมา ประพฤติพรหมจรรย์เถิดจงมาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเถิดนี่ก็เป็นอัน บวชเลยนะเนี่ยเสร็จเลยนะ ไม่ได้ปีพิธีรีตองยากนะศึกษาดีเต็มที่แล้วก็เอาเลยนะ จงมาเป็นภิกษุเถิดจงมาปฏิบัติถูกตรงเถิดนะปฏิบัติธรรมที่ถูกตรงสู่พรหมจรรย์สู่ความพ้นทุกข์เถิดเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จพิธีเลย นะ ยูทูป หมอเขียวทีวีคุณพองทานธรรม บอกว่าได้ออกจากความเป็นสัตว์เสียทีค่ะอาจารย์ ดีมากนะดีนะเลิกเป็นสัตว์สักที <laughs> อ้าวสาธุ